สวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับทางช่องเราก็มีข่าวอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนอื่นหากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสุรุกาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่มาถึงขีดจำกัดแล้วเอียนไรท์ลั่นโอเลกันนาโซชาไม่เหมาะคุมปีศาจแดงต่อแล้ว หมดเวลาของโอเล เอียนไรท์นะครับระบุว่าโอเลกันนาโซชานะครับกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาถึงขีดจำกัดของตัวเองและไม่สามารถพาทีมไปได้ไกลกว่านี้ได้อีกแล้วโดยยกตัวอย่างเชลซีที่เคยปลดแฟรงค์แลมพาร์ดทั้งอีกฝ่ายเป็นตำนานนักเตะของทีมเหมือนกัน เอียนไรท์นะครับตำนานกองหน้าของอาร์เซนอลสโมสรดังแห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่าโอเลกันนาโซชาไม่ควรที่จะได้เป็นผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกต่อไปแล้วเพราะเขาไม่สามารถทำให้ทีมไปได้ไกลกว่านี้ได้อีกแล้ว โซชาเข้ามารับงานคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบชั่วคราวเมื่อช่วงเดือนธันวาคมในปี 2018 ก่อนจะได้รับตำแหน่งแบบถาวรภายหลังหลังปลุกสปิริตภายในทีมขึ้นมาใหม่ให้ได้ในระดับหนึ่งนะครับในขณะที่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาปีศาจแดงก็ทำการเสริมทัพครั้งใหญ่จนทำให้หลายคนมองว่าถึงเวลาแล้วที่โซชาจะนำทีมคว้าแชมป์มาครอบครองได้สักที แต่กลับกลายเป็นว่าผลงานในช่วงต้นฤดูกาล 2021 ถึง 2022 มันน่าผิดหวังมากๆจนทำให้เริ่มมีกระแสขับไล่เขามากขึ้นนะครับ โดยเอียนไรท์เปิดเผยว่ากูรูทุกคนต่างก็มองแบบเดียวกันนะครับว่าและพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะฮะนั่นคือพวกเขาเป็นทีมที่มีนักเตะชั้นยอดที่ไร้ทิศทางไม่มีการประสานงานกันเลยและไม่มีโครงสร้างที่เป็นระบบระเบียบถ้าพวกเขาทำให้ตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่เหมาะสมได้แล้วก็พวกเขาก็มีดีพอที่จะชนะทีมไหนก็ได้แต่ถ้าทีมไหนนะครับเล่นกันแบบเป็นระบบได้ดีเวลาเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างที่เราได้เห็นกันในเกมพบกับเลสเตอร์ซิตี้หรือแบบกับลิเวอร์พูลทำได้ทั้งที่พวกเขาหมายถึงลิเวอร์พูลไม่ต้องออกแรงเหนื่อยมากมายอะไรเลยแล้วก็มันก็จะสร้างปัญหากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เป็นอย่างมากสิ่งนั้นเกิดขึ้นได้ก็เพราะผู้จัดการทีมของพวกเขามาจนถึงขีดจำกัดของตัวเองแล้วตอนนี้เราเริ่มที่จะได้ยินเสียงบรรดาอดีตนักเตะของปีศาจแดงอย่างเช่นลิโอเฟอร์ดินานด์รอยคีนออกมาพูดแล้วว่านักเตะคนนั้นไม่ดีพอนักเตะคนนี้ไม่เก่งพอเราพูดกันแบบกำปั้นทุบดินแต่ผู้จัดการทีมของทีมนี้มาถึงขีดจำกัดของเขาแล้วมันทำให้ผมย้อนนึกถึงตอนที่เชลซีทำกับแฟรงค์แลมพาร์ดซึ่งเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขาเจ้าของเชลซีโรมันอับราฮิโมวิชเป็นคนแบบนั้นเขาไม่แคร์เลยถ้าทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามที่เขาคิดแล้วก็คนคนนั้นก็จะต้องตกงาน อย่าโทษแต่โซชาลิเซ่ชี้แข้งแมนยูทุ่มเทเพื่อทีมไม่มากพอ เล่นกันด้วยทัศนคติที่แย่ ย้อนหาในริเช่นะครับอดีตเบสไซคนดังการปีกปกป้องโอเลกันนาโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยบอกว่าที่ผ่านมาแข้งปีศาจแดงเล่นกันแบบไม่แคร์สโมสรหรือกุนซือมากเท่าที่ควรพร้อมยกตัวอย่างว่าตนมักจะเล่นในระดับ 110% อยู่เสมอต่อจะให้ไม่ใช่นักเตะที่เก่งกาจทางด้านเทคนิคก็ตามนะครับ ยอนฮาเล่ลิเช่นะครับอดีตยอดแบ็กซ้ายคนดังชาวโนเวย์ของลิเวอร์พูล ออกโรงปกป้องโอเล กุนนาร์ โซลชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยการบอกว่าที่ผ่านมาเหล่านักเตะปีศาจแดงเล่นกันด้วยทัศนคติที่แย่จนทำให้ทีมมีผลงานที่เลวร้ายตามไปด้วย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเก็บชัยชนะลีกได้แค่นัดเดียวเท่านั้นจากการลงเล่น 6 เกมหลังสุดโดยในจำนวนนั้นก็เป็นการแพ้ถึง 4 นัดซึ่งมันก็ส่งผลให้โอเล กุนนาร์ โซลชาเจอกับแรงกดดันอย่างหนักตามไปด้วยเพราะในการนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งความหวังเอาไว้สูงมากจากการที่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาพวกเขาทำการเสริมทัพครั้งยิ่งใหญ่ ลิเซ่เปิดเผยว่าผมเห็นใจเขานะแต่เขาก็มารับงานกับหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดของโลกเมื่อหลายอย่างมันเป็นไปในทางที่ไม่ดีเลยอย่างเช่นในตอนนี้นะมันก็อาจจะเป็นเรื่องง่ายที่จะเรียนรู้และจัดการกับมันแต่ในขณะเดียวกันเมื่อผมย้อนนึกถึงตอนที่ผมได้ดูเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วง3หรือ4นัดที่ผ่านมาและคิดเกี่ยวกับทัศนคติของเหล่านักเตะแล้วนะผมก็มองว่าคุณก็ไม่สามารถโทษผู้จัดการทีมกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นได้หรอกนักเตะของพวกเขาไม่มีทั้งความดุดันความรัดกุมความมุ่งมั่นที่จะสู้เพื่อสโมสรและนั่นทำให้ผมรู้สึกหงุดหงิดมากๆเอากรณีของผมเป็นตัวอย่างก็ได้ถึงแม้ผมจะไม่ใช่นักเตะที่มีเทคนิคที่ดีที่สุดแต่อย่างน้อยผมก็ทุ่มเทให้กับทีมระดับ 110% ไม่ว่าวันนั้นผมจะเล่นได้ด้วยฟอร์มแบบไหนก็ตามแต่คุณลองดูบรรดานักเตะแมนยูในตอนนี้ดูสิพวกเขาดูไม่สนใจใยดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยบางทีเหล่านักเตะอาจจะไม่มีความสุขกับการซ้อมของทีมไม่พอใจในการซ้อมทางด้านแทคติกที่โซชาทำในช่วงก่อนถึงเกมแต่ละนัดแต่ยังไงซะพวกเขาก็ได้รับเงินก้อนโตเพื่อแลกกับการที่พวกเขาต้องทำงานของตัวเองเพื่อสนับสนุนผู้จัดการทีมและเพื่อการเล่นให้กับแฟนๆนะถ้าสมัยผมยังเล่นอยู่นะครับมันเกิดเรื่องแบบนี้แล้วก็ผมก็มั่นใจเลยว่าสตีวี่หมายถึงสตีเวน เจอราร์ดกับจิมมี่ กาลเลเกอร์คงจะอัดเราจนเละแน่ๆ คุมแมนยูต่อไปแคลเบอร์สันปกป้องโอเล กุนนาร์ โซชาชี้โดยรวมทำได้ดีแล้วเซฟโอเล่ แคลเบอร์ตันนะครับกลางปีกปกป้องโอเล กุนนาร์ โซชาโดยบอกว่าที่ผ่านมาตนมาว่าโอเล กุนนาร์ โซชาทำผลงานโดยรวมได้ดีในระดับหนึ่งแล้วพร้อมเชื่อว่าปีศาจแดงแค่ต้องการแก้ไขในการเล่นในช่วงที่ไม่ได้ครอบครองบอลให้ได้เท่านั้น แคลเบอร์สันนะครับอดีตกลางๆชาวบราซิเลียนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความคิดเห็นว่าโอเล กุนนาร์ โซชาควรจะยังได้เป็นกุนซือให้กับปีศาจแดงต่อไปถึงแม้ว่าโอเล กุนนาร์ โซชาจะเป็นตำนานของปีศาจแดงแต่กระแสขับไล่เขาอย่างรุนแรงมากในช่วงหลายวันที่ผ่านมาโดยที่จริงเรสอาร์มี่บางส่วนก็ไม่พอใจผลงานของเขามาพักหนึ่งแล้วตั้งแต่ต้นซีซั่น 2021 ถึง 2022 ฟอร์มของปีศาจแดงมันก็เลวร้ายมากๆจนทำให้กระแสมันรุนแรงขึ้น คาร์บสั้นนะครับเปิดเผยว่าถ้าคุณลองย้อนกลับไปนึกถึงเกมที่ลิเวอร์พูลซึ่งจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะตอนนั้นทุกคนเอาแต่พูดว่ามันถึงเวลาแล้วที่ต้องเปลี่ยนผู้จัดการทีมแน่นอนว่าวันนั้นทีมเล่นกันได้ไม่ดีแต่ว่ายูไนเต็ดก็ตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมพบกับท็อตแนมสเปอร์ พอมาถึงหลังจากนี้ที่แพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วนะหลายคนก็มาเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนตัวกุนซืออีกแล้วหลายคนก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับอนาคตของโอเล กันนาโซชามานานแล้วแต่ในความคิดของผมนะผมมองว่าเขาทำงานได้ดีเลยนะเขาทำงานได้ตรงตามที่โดนขอร้องให้ทำการคุมสโมสรระดับนี้และทำให้ทีมเล่นได้ด้วยฟอร์มที่ดีที่สุดในทุกๆสัปดาห์นะถือเป็นงานที่ทำได้ยากมากๆเมื่อไรก็ตามทีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นได้ดีมันก็เป็นเพราะทุกคนภายในทีมเล่นกันได้ด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมและเป็นเพราะพวกเขาแสดงคุณภาพของตัวเองออกมาได้ซึ่งแน่นอนว่ามันเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นนะส่วนใหญ่มันมาจากฝีเท้าของนักเตะแต่ที่จริงตัวกุนซือก็มีส่วนทำให้เกิดเรื่องดีๆแบบนั้นเหมือนกัน ที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการเปลี่ยนแปลงแผนการเล่นซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่โอเล กันนาโซชาต้องทำเขาเป็นคนจัดทีมลงเล่นเขาเลือกใช้กองหลัง3คนในเกมพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งในวันนั้นพวกเขาเล่นได้ดุดันในตอนที่ได้ครอบครองบอลและเล่นดีๆในจังหวะสวนกลับเร็ว และสร้างแรงกดดันให้กับคู่แข่งได้แต่ในเกมพบกับแมนซิตี้แผนการนั้นมันไม่ได้ผลเพราะบรรดานักเตะเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานและซิตี้ก็ครอบครองบอลเอาไว้ได้ เกมกับแมนซิตี้เป็นเกมที่ยากมากๆพวกเขาไม่ได้ครอบครองบอลมากเท่าไหร่นักและพอถึงตอนที่ได้ครอบครองบอลพวกเขาก็ไม่สามารถโชว์คุณภาพที่ยอดเยี่ยมออกมาได้แต่การแพ้ซิตี้มันไม่ได้หมายความว่าโอเล่จำเป็นจะต้องโดนปลดเขาทำงานหนักมากเพื่อปรับปรุงทีมชุดนี้ พวกเขามีนักเตะชั้นยอดหลายคนและเล่นได้ดีในตอนที่ได้ครอบครองบอลจุดที่พวกเขาต้องแก้ไขก็คือการเล่นณตอนนี้ที่ไม่ได้ครอบครองบอลถ้าพวกเขาแก้ไขตรงจุดนี้ได้นั้นแล้วพวกเขาก็จะเริ่มชนะได้เองนั่นแหละทั้งสโมสรกับแฟนบอลก็คงจะมีชีวิตที่ดีขึ้นตามไปด้วย นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับ